สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวีวันนี้มาพบกัน แต่เช้านะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ ไปหลายๆที่ กด ซับสไครบ์ ครับกดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจ ต่อแอดมินครับ ตอนนี้รู้สึกห่อเหี่ยวเหลือเกิน <laughs> ขยับยากต้องบอกขยับยากนะ อ้าวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องอะไรนะครับตอนนี้ เรื่องการอภิปรายที่จะถึงนี้ครับ ต้องตีกันหน่อยต้องพูดกันหน่อยครับ มีการกล่าวหาว่าหลายๆเรื่องครับ ปล่อยให้มีการคอร์รัปชันโกงกินประเทศก็ว่ากันไปนะครับ บอกว่านายกรัฐมนตรีไม่มีความสามารถไร้เดียงสา นะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปแล้วครับว่าคำว่าไร้เดียงสาเนี่ยครับนายกรัฐมนตรี อุ๊งอิ๊งเนี่ยมาเป็นนายกได้ยังไงมีความสามารถไหมมีความสามารถแค่นี้ก็จบแล้วครับ คุณอ่ะมีความสามารถไหม เออ พรรคคุณมีความสามารถไหมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นะ มันก็เถียงอยู่กันแค่นี้นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นข้อกล่าวหา เป็นข้อกล่าวหาครับ ประธานก็ตัดสินไม่ได้ มันไม่ใช่ข้อกฎหมายนะครับ เป็นข้อกล่าวหา ถึงเวลานั้นครับสสในสภาผู้แทนราษฎรลงมติ ผ่านไม่ผ่าน เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็จบครับ นี่ เขาจึงบอกว่า เป็นญัตติอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร จะกล่าวหาอะไรก็ได้ครับ เนี่ยตามจินตนาการที่คุณวาดไว้หวังไว้ว่ามันจะเกิด ก็เหมือนกันนะครับประเด็นต่างๆนะ ก่อนนั้นนะ มีการพูดถึงเรื่องนะก่อนที่จะอภิปราย ก็ดูเถอะมวยมันพลวันพลเกกันอยู่ตอนนี้ พรรคประชาชนเองก็ยื่น ยื่นต่อประธานสภามารับเรื่องนะครับตรวจสอบเรื่อง จริยธรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานสภาไม่ว่าจะเป็นประธานปปชนะครับ ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ อุ้มนะครับ แหวนแม่ นาฬิกาเพื่อน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็บอกว่านี่ นะไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการ อย่างไพบูลย์นิติตะวัน บอกว่านี่คือผลงานของเรานะนะเราก็จะสู้เต็มที่ละเราก็จะบรรยายจะอภิปรายเต็มที่ละเรื่อง อะไรครับเรื่อง สนามกอล์ฟอันพราย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่นี่เขาว่าอย่างนั้นครับแต่ประเด็นนี่ครับทางพรรคประชาชนเองครับยื่นประธานสภาตรวจสอบนะครับเรื่องนี้ทำไมไปอุ้มนะเรื่องนาฬิกาเพื่อน เรื่องแหวนแม่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับผมถึงบอกว่ามันพันระวันพลเกกันอยู่นะครับไม่รู้จะยังไงครับ ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ฝ่ายค้านเองก็ ต้องบอกถือว่ายังไม่สามัคคีกันยังไม่แตกแยกกันครับ แล้วดู ฝีปากของคนในพรรคพลังประชารัฐแล้วครับไม่น่าจะไปสะกิดสะเกานะความเป็นอยู่ของรัฐบาลได้ ต้องบอกงั้นนะ มันก็เลยสัพเพเหระกันว่าไปเรื่อยครับ นะทำเป็นยิ่งใหญ่ทำไปใหญ่โตครับเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่จะประเดประดังเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นชั้นสิบสี่ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู หรือแม้กระทั่งนะฮะญัตติที่ พรรคประชาชนเองยื่นต่อประธานสภาไปว่าจะอภิปรายในวันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงนะมีนาเนี่ย ก็ดูแล้วครับมันไม่เป็นที่เป็นจุด สนใจของพี่น้องประชาชน เพราะเล่นกันทุกเรื่องครับเพราะกระแสอะไรมาก็เอาทุกเรื่องครับ อย่างเช่นอุยกูร์นี่ครับ อุยกูร์เนี่ย ก็ออกมาพูดกันบอกว่ามีจดหมายส่งไปขอความช่วยเหลือจากนายกอุ๊งอิ๊งครับ จากการวีนะครับ ไอตอนนี้ก็เปิดเผยขึ้นมาว่าใครเป็นใครทำอะไรมั่งครับ คือผมถามกลับไปว่า เอาอย่างนี้ก่อน นะฮะผมเอาอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าพรรคประชาชนเองนี่ครับเด็กๆชูสามนิ้วนี่ฮะที่เขาต่อสู้จนพรรคใหญ่โตมาขนาดนี้นะฮะ มีสสเยอะขนาดนี้ครับเคยพูดถึงเขาไหมครับ ผมถามแค่นี้แหละครับเคยพูดเขาไหมครับกันละวีก็อีตัวเดียวกันกับพรรคประชาชนนั่นแหละเคยพูดเขาถึงเขาไหมครับที่ออกมาโพธนากันตอนนี้ นะครับ ไม่ว่าจะตี เอ่อจะจับโจรก็ต้องจับหัวหน้าโจรก่อนผมถามนะถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าเด็กทำเนี่ย เด็กทำบอกว่าเด็กล้มล้างสถาบันล้มล้างการปกครองเนี่ยครับ ต้องจับหัวหน้ามันไหม เออต้องจับหัวหน้ามันไหมครับหัวหน้าเป็นใครเด็กทำเองเลยครับไม่มีใครสนับสนุนเหรอ นี่คือความจริงไง ต้องถามกลับไปว่าต้องจับหัวหน้ามันไหมครับถ้าคุณใช้วาทกรรมแบบนี้ เอาเล่นกันแบบนี้ไหมล่ะ ผมชี้หน้าคุณเลยได้ไหม เพราะคุณเป็นคนประกันไง คุณเป็นคนสนับสนุนไง ต้องลงโทษหัวหน้ามันด้วยไหม ผมน่ะชัดเจนนะผมบอกเลยครับประเด็นเดียวที่อุยกูร์นี่ครับอยู่ประเทศไทยสิบเอ็ดปีครับ น่าจะมีการร้องขอจากประเทศจีนครับ แล้วเขาเขาบอกว่าเออนี่ครับทำไมต้องไปสยบยอมกับประเทศจีนล่ะครับนะ คือการคุยระดับประเทศนะครับไม่ใช่ว่าดีแต่ปากครับพูดต่อหน้าสื่อ มันต้องมีขั้นตอนในการเจรจาครับตกลงกันยังไงเขาบอกว่าอ้าวส่งไปแล้วเป็นยังไงปฏิบัติต่อผู้ลี้ภัยมายังไงครับเขามีข้อตกลงกันอยู่ครับภาพข่าวเขาก็เห็น เข้าไปต้อนรับกันครับ ทูตไทยเองที่อยู่ประเทศจีนเขาก็ไปดูแล นะครับ มันมีข้อตกลงกันอยู่ไม่ใช่เขาไปลงลงไปเครื่องบินแล้วก็จะประหารชีวิตที่ไหนล่ะครับมันไม่ใช่ครับ และออกมาครับ ตกลงประเทศเสียไหมครับเสียสิฮะ นี่ก็ไปอ้างครับ ทูตสหรัฐอเมริกา ยู เอ็น ก็ออกมาประนามนะครับก็ประนามก็ประนามไปสิครับ เห็นประเทศอื่นเขาทำนะ หนักกว่าเราอีกครับ ก็บอกตรงๆครับ ยู เอ็น ช่วยเราเท่าไหร่ มึงช่วยมากี่บาท มึงช่วยมากี่สตางค์ครับ เนี่ย การสู้รบตบมือระหว่างพม่าเองนะครับและหลั่งไหลมาในประเทศไทยเนี่ยครับผลักดันเข้ามา ฐานพม่าแตกครับ ฐานพม่าแตกเข้ามาสู่เมืองไทยครับไทยต้องรับผิดชอบไหมครับสี่ร้อยกว่าคน เงินใครครับ เงินพ่อพ่อคุณแม่ ยู เอ็น เลยครับ เงินใครครับ เงินในคนพูดหรือเปล่า เงินในคนที่ฝักใฝ่หรือเปล่าครับที่มาด่ารัฐบาลอยู่ตอนนี้ครับมันต้องเอางบประมาณจากรัฐบาลเนี่ยครับเขาเรียกว่าเตี้ยอุ้มค่อมอยู่ตอนนี้ครับ บริหารประเทศชาติมันก็ลำบากจะตายอยู่แล้วครับ ต้องไปให้คนนั้นกินคนนี้กินนะฮะ มันเป็นปัญหาทั้งนั้นแหละครับ ยุโรปเองครับมีการรบราฆ่าฟันไปเขาก็ผลักดันออกเหมือนกัน แล้วเขาก็พร้อมที่จะเดินทางเข้ามาด้วยครับ บอกเลยครับเขาก็พร้อมที่จะเดินทางเข้ามาด้วยครับไม่ว่าจะเขมรลาว พม่าครับถ้าประเทศที่สามเนี่ยยินดีต้อนรับครับพอมาอยู่กับเราครับอยู่เป็นเดือนเป็นปีนะครับเงินใครล่ะครับเงินพี่ไทยเนี่ยแหละครับ ขูดเลือดขูดเนื้อจากพี่ไทยเนี่ยครับขูดเนื้อจากขูดเลือดขูดเนื้อจากพี่น้องประชาชนนี่แหละครับเอาไปเลี้ยงพวกนี้ครับ เขาพร้อมที่จะมาอยู่แล้วครับ และพวกคุณไปสนับสนุนแบบนี้ครับก็หลั่งไหลมาสิครับและประเทศที่สามที่มาด่ามาด่าเราอยู่ทุกวันนี้ที่มาด่าเราที่มาวิจารณ์เราอยู่ตอนนี้ครับ มันเคยส่งเงินให้เราไหม มันเคยช่วยเหลือเราไหมครับล่าสุดทรัมป์เองก็บอกจะตัดเงินช่วยเหลือกับเรา แล้วอยากให้เราอุ้มครับ ให้เราทำ ประเทศใหญ่ๆที่เป็นบิ๊กใหญ่ๆครับไม่เคยยื่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือประเทศไทยเลยครับ และแต่ ไทยต้องรับรับกรรมพวกนี้ครับ ต้องมาช่วยพวกนี้ ต้องเอาเงินมาลงระบบพวกนี้ ลำพังบริหารประเทศก็ลำบากอยู่แล้วครับ เดี๋ยวโลกนั้นโลกนี้มา เห็นออกมาโวยวายกันไม่ว่าจะเป็นอังคณานีรภัยกิจกับเนี่ย อดีตนายกทักษิณพูดก็โวยวายครับว่าเป็นการเหยียดผิวอันนี้มาอีกแล้วครับแต่คนตายเก้าสิบเก้าศพครับอังคณาไม่เคยพูดเลย อังคณาไม่เคยพูดหรอกครับ เขาส่งอุยกูร์กลับบ้านครับจากการร้องขอจากประเทศจีนจากการพูดคุยกันแล้วครับออกมาพูดนี่ครับมันหมายความว่ายังไงครับตกลงเนี่ย มึงเป็น หน่วยอะไรของมึงครับ เขาเรียกคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนมนุษยชนไหนครับมึงเป็นคนไทยไม่ใช่เหรอครับ ทำไมเวลาคนไทยเดือดร้อนทำไมเวลาคนไทยตายมึงไม่พูดเลย ฮะ คนไทยโดนข่มเหง คนไทย ถูกหน่วยงานรัฐเอารัดเอาเปรียบมึงไม่เคยพูดนะ แต่เวลาต่างประเทศมาเขาจะเป็นจะตายครับ เป็นเพราะอะไรครับ หรือมันไม่ได้เทรนต่างประเทศต่างประเทศเขาไม่ช่วยเหลือ ต่างประเทศเขาต้องเห็นว่ามึงทำงานแบบนี้ใช่ไหมได้ได้รับเงินได้ได้รับทองจากเขาใช่ไหมครับ ก็ถามกันตรงๆอย่างนี้ครับแต่ผมก็ไม่ได้เจาะจงนะว่าคุณได้รับเงินรับทองจากเขาครับ ผมถามแค่นี้แหละครับทำไมเป็นเดือดเป็นแค้นทำไมมันโอ้ขนาดคนไทยตายเก้าสิบเก้าศพนี่ครับอังคณาไม่เคยพูดสักคำครับ เพราะอะไรครับ มาพูดบ้างสิครับ พาเขาเดินไปบ้างสิครับ ไปเรียกร้องสิทธิ์ให้เขาบ้างสิครับ อย่าลืมว่าพวกมึงก็คือคนไทยครับ แต่นี่โอ้ยอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ครับ คือขั้นตอนในการทำงานมันมัน มันยากหมดละครับเราไปทำงานต่างประเทศขนาดไปถูกต้องแท้ๆครับขั้นตอนมันยังยากเลยครับนี่คุณเป็นคนลี้ภัยมาครับ ให้ไปทำงานนะครับ เสี่ยงต่อการนั้นการนี้ไหมครับนี่ ออกมาโพธนากันครับว่าอาจจะมีการระเบิดความรุนแรงเกิดขึ้นในประเทศไทยครับต่างประเทศยังไม่พูดเลยครับแต่ประเทศไทยแหกปากกันแล้วครับเพราะอะไรครับมึงหวังผลอะไร ต้องถามว่ามึงหวังผลอะไรครับ ยกตั้งแต่นู่นครับ ท้าวมหาพรหมนั่นครับ ราชประสงค์น่ะ ว่ามีกลุ่มอุยกูร์นี่ครับก่อความวุ่นวายก่อความรุนแรงเกิดขึ้นในเมืองเมืองไทยครับนี่ครับพอส่งกลับเนี่ยเอาแล้วครับอย่าลืมประเทศไทยเป็นประเทศเอกราชนะใครมาทำอะไรที่มันนอกเหนือครับ คนไทยทำเขายังจับเลยครับต่างประเทศมาทำทำไมไม่จับล่ะครับ ไม่ใช่ว่าประเทศอื่นต้องมาเข้ามาสร้างความวุ่นวายกับเรานะครับเราต้องโอ้ยอย่าไปทำเลยครับไม่งั้นมันไม่มาทั้ง เขาเรียกว่าทั้งเผ่าทั้งกองเลยครับมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยครับ อย่าส่งกูไปไหนนะส่งกูกูจะสร้างความรุนแรงกับประเทศมึงอ่ะ อย่าลืมว่านี่คือประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ประเทศอุยกูร์ ไปกลัวมันอะไรทำไมล่ะครับ ถามหน่อยฮะ มึงมาก่อความวุ่นวายกูก็ จับกูก็ลงโทษครับ ถือว่าก่อการร้ายครับ โทษรุนแรง ต้องไปสู้ฮกอะไรกับมันล่ะครับ ถามไอ้พวกที่แหกปากอยู่ทุกวันนี้ครับ มึงควักเงินสักบาทมาช่วยเขาไหมครับ คือภาษีพี่น้องประชาชนงบประมาณแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยต้องเจียดมาช่วยพวกนี้ ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อถูกต้องแล้วครับ ยู เอ็น ก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนักหนาหรอกครับ เพราะว่าอยู่ในประเทศไทยถ้าไม่ให้กินให้อยู่ครับมันก็ออกหนังสือร่อนหนังสือมาครับ มาประณาม มาต่อว่าครับ เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยครับ มึงต้องมีงบประมาณดิครับประเทศเจริญแล้วครับมาช่วยประเทศที่ยังพัฒนาอยู่อย่างเราเนี่ยครับไม่ใช่ว่าให้เราเตี้ยอุ้มค่อมนะครับรับภาระทุกทุกสิ่งทุกอย่างครับ อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ กีดกันทางภาษีอีกขึ้นภาษีอีก ตรงไหนมันช่วยเราล่ะครับทำไมต้องไปง้อมันด้วยล่ะครับ ทำไมต้องไปฟังมันด้วยล่ะทุกอย่างล่ะ เราเป็นตัวของตัวเองครับ ประเทศไทยไม่ใช่ว่าประเทศขอทานนี่ฮะ ต้องบอกว่าถ้ามึงนะถ้ากูไม่เลี้ยงพวกนี้ครับ มึงจะไม่ให้ทานกูมันไม่ใช่แล้วครับ เราก็มีศักดิ์ศรี ถึงได้บอกว่าความเด็ดขาดมันเกิดขึ้นนะ เวลาเขาจะเคลียร์ปัญหา สมัยก่อนก็ประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐบาลก่อนครับคุมถุงดำส่งไปให้เขาประหารเล่น ไม่มีข้อตกลงอะไรครับ ช่องนั้นช่องนี้ไม่พูดครับ แต่ถึงเวลานี้ออกมาพูดกันจังครับสัมภาษณ์กันจังครับ รัฐบาลไม่ดีรัฐบาลเลว ส่งอุยกูร์กลับบ้านครับสมัยเผด็จการส่งขึ้นขึ้นเครื่องบินส่งไปครับ ตายไปกี่คนล่ะ ไม่เห็นพูดล่ะครับ ช่องไหนครับ พี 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 ที วี เคยพูดไหมครับช่องสามเคยพูดไหม ช่อง เวิร์กพอยต์เคยพูดไหมครับ ถึงเวลานี้เป็นประชาธิปไตยพูดได้ครับรัฐบาลเขาพูดคุยกันแล้วจะเอาเป็นเอาตายครับ ไอ้รวยมหาศาลครับช่องทีวีต่างๆนะครับสุรยุทธ์นะสรยุทธ์รวยมหาศาลมาเคยให้ชาวบ้านกินบ้างไหมครับ ประเทศชาติประเทศชาติต้องแบกรับภาระอย่างนี้ครับ แทนที่จะส่งเสริมกันแทนที่จะ มองในประเทศชาติในแง่ดีครับ คนในประเทศชาตินี่ครับโดนเหยียดหยามจะตายห่าอยู่แล้วครับไม่เคยพูดถึงครับแต่ประเทศอื่นเขาเข้ามาเนี่ยครับโอ้ยปกป้องเขาเหลือเกินครับ สันดานพวกนี้ครับ ต้องบอกกันเลยนะครับว่า สื่ออย่างพวกเราเนี่ยครับที่ออกมาพูดเนี่ยครับไม่ใช่ว่าเราไปเข้าข้างรัฐบาลทุกอย่างครับรัฐบาลเขาก็มีความจำเป็นครับรับภาระก็จะแย่อยู่แล้วครับ หาเงินเข้าประเทศก็จะแย่อยู่แล้วครับแต่คนในประเทศนะครับปลุกปั่น ให้บ้านเมืองวุ่นวายอยู่ตอนนี้ครับ ทำอะไรก็ไม่ดี ประเทศไทยเนี่ยรับทุกทางครับไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นเขมรเขมรรบกันก็เข้ามาพม่ารบกันก็เข้ามาครับ ชนกลุ่มน้อยต่างๆรบกันก็เข้ามาครับใครรับผิดชอบล่ะครับสำนักข่าวเรารับผิดชอบครับ ถามหน่อย สำนักข่าวหรือรับผิดชอบครับหรือคนอ่านข่าวต่างๆช่องต่างๆมารับผิดชอบครับรัฐบาลเป็นคนรับผิดชอบครับ เขารับผิดชอบก็ต้องให้โอกาสเขาต้องให้เขาทำหน้าที่ครับ ไม่ใช่นั่งนั่งแหกปากวิพากษ์วิจารณ์เขาทุกเรื่องเนี่ย และต่างประเทศเขาดูอยู่ครับสื่อทุกวันนี้มันทันสมัยไปชนครับ มันก็ออกหนังสือล่อนมา วิพากษ์วิจารณ์ประเทศ แล้วหน้าไหนรับผิดชอบบ้างล่ะครับก็รัฐบาลต้องรับผิดชอบอีกครับต้องแก้ข่าวอีกเขาแถลงแล้วก็ไม่ฟังว่าเหตุผลที่เขาส่งไปเพราะอะไร แล้วพวกมึงก็คิดไปเองว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นตรงนี้ต้องตามใจพวกมึงทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีหรอกครับ รัฐบาลจะทำตามใจนะผู้สื่อข่าวนะครับมีแต่ส้นตีนอย่างเดียวต้องบอกมีแต่ส้นตีนอย่างเดียวแล้วที่จะมอบให้ พูดกันอย่างนี้เลยครับ ก็ฝากไว้ครับ ว่าบ้านเมืองมันจะลุกเป็นไฟก็พวกพวกมึงนี่แหละ สำนักข่าวเหี้ยๆประมาณนี้ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ